ก็ประกาศแล้วนะ อุ้งอิงฟังหน่อย เว็บไซต์ยูเนสโกประกาศให้สงกรานต์ in Thailand Traditional Thai New Year Festival คือประกาศให้ประเพณีสงกรานต์ไทยได้รับการอนุมัติให้เข้าสู่บัญชีรายชื่อเบื้องต้นคือ tentative list เพื่อพิจารณาในที่ประชุมให้เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม จะประกาศอย่างเป็นทางการ หกถึงแปด นี้ ยูเนสโกมีการประชุมคณะกรรมการระหว่างรัฐบาลว่าด้วยการสงวนรักษามรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ ครั้งที่ สิบแปด ที่เมืองคาเซเน่ สาธารณรัฐบอตสวานา เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ หก ตามเวลาในประเทศไทยคือ สิบเจ็ดนาฬิกา แล้วคาดว่าจะมีการประกาศขึ้นทะเบียนประเพณีสงกรานต์ไทย เป็นรายการตัวแทนมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ นี่แหละที่เราบอกว่าซอฟต์พาวเวอร์มันคือต้องมีพลัง
อืม
สงกรานต์ไม่ใช่ซอฟต์พาวเวอร์ สงกรานต์เป็นวัฒนธรรมประเพณี จนให้ยูเนสโกบอกว่านี่คือพลัง ให้เป็นวัฒนธรรมประเพณีที่จับต้องไม่ได้นี่และนี่คือจุดเริ่มต้นของซอฟต์พาวเวอร์ถ้าประกาศออกมานะ
อ่า
คือพลังซอฟต์พาวเวอร์มันไม่ใช่ว่านาฬิกาแว่นตาปากกา เอ่อช็อปมินหรือหมูกระทะ หรือสงกรานต์ทั้งเดือนเป็นซอฟต์พาวเวอร์แต่สงกรานต์เนี่ยคือประเพณีเป็นวัฒนธรรม และวัฒนธรรมใดๆประเพณีใดๆในโลกล่านี้ ถ้ามันมีคนเห็น แล้วเขารู้สึกว่าชื่นชม
อืม
ยินดี ปรีดา นั่นคือจุดเริ่มต้นของคำว่าซอฟต์พาวเวอร์อืม
ยกตัวอย่างให้ฟังอย่างหนึ่งนะจริงๆไอ้ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมันมีมาตั้งนานสงครามเย็นนะพี่ปองอเมริการบกับโซเวียตใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
สงครามเย็นเนี่ยไม่ใช่แค่อเมริกาชนะเพราะมีอาวุธที่ดีกว่าเท่านั้นนะแต่สิ่งสำคัญคือไอ้ซอฟต์พาวเวอร์ของอเมริกาแต่ตอนนั้นเขาไม่รู้ใช้คำว่าอะไรอะนะ
อ่า อืมอืม
คือฮอลลีวูด
ใช่
หนังอเมริกันหนังฮอลลีวูดเนี่ย คนในหลังม่านเหล็กสหภาพโซเวียตได้ดูโอ้ยฉันอยากจะนุ่งกางเกงยีนแบบ
อืม อืม
ฝรั่งว่าโอ้โหก้นบุ๊บบับบุ๊บบับอะไรอย่างเงี้ย่นะ
ใช่ใช ใช
แล้วโอ้ชีวิตสังคมอเมริกามันดีจังเลยมันดีกว่าไอ้ต้องมาเข้าคิวต่อแถวรับปันส่วนขนมปัง
่ อืม ใช
สมัย่โซเวียตตั้งเยอะแยะนี่คือซอฟต์พาวเวอร์พลังในการเข้าไปทำลายกำแพงเบอร์ลิน
ใช่ อ่า
ทำลาย ใช่ไหมสหภาพโซเวียตแตกอะไรต่างๆเหล่านี้
ใช
นี่คือ่ซอฟต์พาวเวอร์ พูดถึงซอฟต์พาวเวอร์ขอทีมงาน เอาภาพนี้ขึ้นมาหน่อยไปเจอโพสต์ของพี่พี่วินวินเลียววาลินนี่
โอ้อาจารย์บินนี่สุดยอดพี่
จะให้ดู จะให้ดูนี่นี่นี่ ซอฟต์พาวเวอร์แรกที่ควรโปรโมทคืออะไรรู้ป่ะ
อะไร
ดูสิ สมอง
นิ่มนิ่มเหมือนกัน
นิ่มเหมือนกัน สมองนิ่ม
สมองนิ่มเหมือนกัน
เออนี่
แต่คนนี้อัดอัดสมองนิ่มเยอะมากเลยนะหลังจากที่เราต้องเล่นสงกรานต์สามสิบวันนะพี่อืม
เออ ปกติแกจะเขียนยาวๆนี่แกภาพเดียวจบเลย
สั้นมากภาพเดียวจบสมองนิ่ม
ซอฟต์พาวเวอร์ที่แรกที่ควรโปรโมทนะสมอง
อืม
<laughs> บอกว่านิ่มเหมือนกัน
ใช่ใช่
นะ